วันนี้มาทานสเต็ก ที่ร้านรมณ์ดีนะครับ มื้อกลางวัน วันนี้เมนูอะไรครับ เมนูแนะนำ เข้าไปในร้านกันเลยครับ
เอาอะไร
ดูสิเมนู
เปิดดิ
ป้าจะทานสเต็กอ่ะสเต็กอะไรดีดูดิ นะถอดแว่นก่อน
ดูก่อน
สเต็กอะไรดีเนี่ย สเต็กเนื้อ สเต็กหมูไหม สเต็กหมูซอสพริกไทยดำไหมเวียเอาสเต็กไหม
ได้หมดอ่ะดูก่อน
pork chop ไหม pork chop ปลา pork chop ไหม pork chop พริกไทยดำเนี่ย เวียเรียกเข้ามาสั่งอาหารนะ
อาหารครับ
น้อง ที่ร้านมีข้าวเหนียวไหม
ไม่มีค่ะ
<laughs> งานเข้าแล้วเราจะกินกับส้มตำไงเนี่ยไม่อร่อยเลย เอาเอาเหมือนกันใช่ไหม pork chop ใช่ไหม pork chop หมูอะครับ pork chop มันต้องยังไงครับ
ได้
pork chop พริกไทยดำป่ะหรือว่าพริกไทยดำอยู่แล้ว
เลือกได้ค่ะมีซอสรสดีแล้วก็ซอสพริกไทยดำ
ซอสรมดีซอสพริกไทยดำอะไรอร่อยกว่าครับซอสรมดีอร่อยกว่า เอาอะไรซอสรมดีเอา pork chop ซอสรมดีสองครับ อ่า ส้มตำมีไหมครับ
ส้มตำมี
ส้มตำปูปลาร้าครับ ข้าวเหนียวไม่มีเลย ผมสามารถเอาไปเดินหาข้าวเหนียวข้างนอกมาทานได้ไหม
ได้ค่ะได้
มันไม่น่าจะมีมั้ง
เอาเท่านี้ก่อนใช่ไหมคะ
เอาเอาเท่านี้ครับแล้วก็น้ำน้ำเปล่า
ได้
เฮ้ยสั่งเลยเปล่าเวียพวกปิงซูอ่ะเดี๋ยวเขามามาทำช้าไอ้คนเยอะ
ยัง
ฮะ
ยัง
เอา honey toast มาไม่ได้กินนานแล้วอ่ะสักอย่างหนึ่ง ป้าอยากกินอะ honey toast นานๆกินที
สั่งเลยดิ
ไอ้ honey toast นะครับ ลืมลืมไปแล้วว่า honey toast นี่คือมันขนมปังแล้วก็ใส่ไอศครีมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เอาเอาที่เดียวครับแต่ว่าครับ
รับไอติมรสอะไรดีคะ
เวีย
อะไรอ่ะ
เอาติมรสอะไรอ่ะ
เลือกดิ
ชอบรสอะไรอ่ะ มี
ก็กินได้หมด
มีรสอะไรบ้างอ่ะ
ได้สองลูก
ได้สองลูกใช่ไหมครับ เอาเอาวานิลาหนึ่งลูกครับเวียเอาอะไรให้อีกหนึ่งลูก
อะไรก็ได้ เลือกเลย
ถ้าให้เลือกป้าเอาลำลูกเกดนะหรือเอาช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตดีกว่าครับวานิลาหนึ่งช็อกโกแลตหนึ่งนะ
รับที่หลังสเต็กน่ากิน
ใช่ใช่กะว่ากินสเต็กหมดแล้วก็ค่อยทำมาเสิร์ฟเลยครับครับครับ
แล้วเขาเขาจะรู้ไหมเนี่ย
เขารู้ร้านเขารู้สิเอา
รู้ได้ไง รู้ได้ไง
ถ้าเขาไม่รู้แสดงว่าการจัดการไม่ดีเข้าใจป่ะเดี๋ยวเวียลองดู
ไม่เกี่ยว
อ่า
มันเกี่ยวกันนะ
<laughs> คนเยอะไงสั่งไว้ก่อน
บางคนกินเร็วกินช้า
ปูปลาร้า เขาไม่จานให้ระวังหก ปูปลาร้าแต่ว่า ปูปูปลาร้าแต่ว่ากินปู กินปูแรงมาก กินกินปูแรงกว่าปลาร้า Pork chop
อือ
อ่ะเขามีช้อนมาให้ต่างหาก
กินกินช้อนใหญ่มันก็ดีกว่าหรือเปล่า
อ่ะแล้วแต่ อันนี้ ขนมปังปิ้ง นม อ่ะนี่ไอเนี่ยน้ำผึ้ง เฮ้ยสะระแหน่กินได้
กินไปดิ
เอาแล้วน้ำผึ้งไม่ราดให้ป้าราด มันน้ำผึ้งหรือน้ำหวาน แล้วมันด้วย ขนมปังแล้วเอาช้อนตักมา คันที่โพสไปหมดแล้วครับ เนี่ย ห้าร้อยหกสิบสาม อิ่มแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ